ใครๆเขาก็หาว่าเราคณะใหม่ตอนนั้นเราอะคณะเก่าอยู่นะแล้วเราก็เกลียดคณะใหม่อยู่นะแต่ว่าคือเราอยากรู้ไงเพราะว่าด้วยมารยาทที่เขาทำด้วยกิจกรรมที่เขาทำการดำเนินชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าไม่รักอัลลอฮ์ไม่รักรอซูล
อืมอืม
เออก็กลับไปค้นหาไอ้คำว่าคณะใหม่ตอนนั้นผมไปค้นก่อนในอินเทอร์เน็ตผมได้มาชุดหนึ่งซึ่งมันเป็นภาษาอาหรับที่อ่านยากแล้วมันไม่มีรายงานว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วมาเจอคณะใหม่เนี่ยแล้วผมก็ไป search ดูอาหลังละหมาดที่เจอแต่เนี่ยคือเจอแบบมีสายรายงานการอ่านแบบไหนแบบไหนเฮ้ยจำได้ผมจำได้ง่ายเลยคือเหมือนอัลลอฮ์ก็ส่งความรู้มาให้ตลอดไอ้ผมสงสัยว่าจะต้องมาเนียดเวลาอาบน้ำละหมาดเนี่ยเราต้องมาเนียดตอนที่ต้องอาบน้ำลูบหน้าด้วยวะในไว้ตุนบุญอาฟันเดอะไรยะลิไลตาลาทั้งนั้นที่เราอะล้างมือก่อนถูกไหมบ้วนปากก่อนแล้วทำไมต้องมาเนียดตอนนี้อ่ะเวลาเราไม่ได้รับความรู้เฮ้ยจริงแล้วการเนียดเจตนาเราอ่ะเราจะทำอะไรเราเนียดก่อนเนี่ยมันได้เลย
อืม อืม ทำไมไม่เนียดตั้งแต่ต้น อืม
มัน get ไง get
เนียดมันอยู่ที่ใจไม่ต้องพูดออกมาก็จบง่ายเลยอืม
อ่า อ่า อ่ะอาจารย์เคยเป็นไหมอัลลอฮ์กับจะละหมาดฟัดดูอิชาซีรอนทำได้ไหมอาจารย์
อ๋อเหรอ ไม่ได้
เนียดด้วยอ่ะอัลลอฮ์ด้วยแต่ต้องเนียดด้วยล่ะ ก็ทำยังไง
<laughs> เขามาเล่าให้ฟังไอ้เขาเป็นอิหม่ามไง
อืม
เราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อัลลอฮ์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่เข้าไม่เข้าอัลลอฮ์สี่ครั้งไอ้คนด้านหลังขำอะไรเนี่ยมันแปลว่ามันยาก
มันยากใช่คือคุณให้ไป replay ท่าคุณเลยตอนที่คุณเนียดอ่ะอัลลอ
<laughs>
ฮ์แบบเงี้ยคุณไป replay ได้เลยแล้วมันใช่หรือเปล่าล่ะอย่างเงี้ยคุณแค่นั้นแหละแล้วเวลาเรามา
อืม
get ว่าอ๋อเนี่ยคุณจะละหมาดคุณเนียดเลยคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะละหมาดอะไรอ่ะ